คุณผู้ชม แย่แล้วสิ ตั้งแต่ตั้งแต่ย้ายบ้านมาไม่ได้ตำมะละกอเลยกำลังตำครั้งแรก เพิ่งรู้ว่า อุปกรณ์สำคัญที่หายไปนั่นก็คือ ที่ขูดมะละกอนะ ตายนะคะ ต้องใช้ วิทยายุทธของเราตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะคะเนี่ยต้องใช้วิทยายุทธตั้งแต่แรกเกิดแล้วนะคะ กระเด็นกระดอนนิดนึงนะ อืม อ่าคุณดูสกปรกหล่นลงหมดแล้วโอ้ยากเนาะคุณผู้ชมเนาะกว่าจะได้กิน โอ้เครียดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะหาเบิ่งก่อนนะคะแป๊บไม่รู้อยู่ไหนคุณผู้ชม ไม่เป็นไรนะเอามาวางเฉยๆนี่แหละ อ่ะขูดเอานะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหมคิดถึงกันไหมนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่คอมเมนต์นะคะ ผู้ที่มัก โอ้ยคิดฮอดจังเลย เธอน่ารักจังเลย อะไรเงี้ยนะ <laughs> เหงาบ้างไหม <laughs> นะพอดีตำมะละกอเอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะอ่อนดี โอ้โห น่าทานมาก ยังไม่ทันได้ตำเลยนะ อืม ชมตัวเองซะก่อนนะคะ นี่ก็ เราก็โอ้ตายแล้วคุณผู้ชม นะกลัวมันก็จะลกๆนิดนึงคุณผู้ชมยังไม่ได้จัด เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานทำกับข้าวรกรุงรังไปหมดเลย โอ้ยเมื่อยเนี่ยมาบ้านตัวเองสิบวัน แล้วก็กลับไปทำธุระละ ไปทำธุระให้สามีนะคะ ชีวิตคนเราไม่รู้เหมือนกันนะคะ อืมกรรมใครกรรมมันกรรมใครกรรมมัน แต่ความจริงเราเลือกที่จะกรรมไม่กรรมก็ได้นะ จริงปะคนเรามีสิทธิและเสรีภาพเป็นตนนี่ฉันจะทำให้ดูดูทีนี้ฉันปาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ <laughs> มันได้ความร้ายมาจากสังคมเนาะ <laughs> เออ จางว่าไปนะคะ นี่ โอ้โห น่ากินมากสี เป็นไงอองตองเลยนะ สีอองตองเลยนะคะ โอ้ทุลักทุเล สู่ สู่เขานะ หาว่าหาจะไปขายบักก๋วยเตี๋ยวต่ำบักก๋วยเตี๋ยวถ้าคงบ่ได้กินเฮ้ยบ่ได้หากเลียด <laughs> นี่คือภาษาเหนือนะ เออถ้าจะว่าจะไปตำก๋วยเตี๋ยวขายเนี่ยนะ จะไปตำมะละกอขาย คงไม่ได้หากเรียกคงไม่ได้กินนะเฮ้ยนะ ซับบักกุเตดเป็นทุลักทุเลโอ้ยนะ เลอะเทอะไปหมดเลยคุณผู้ชมดูดู โอ้ยมันคือหยากแต่เนาะ เอาเอาอย่างนี้ก็กัน โอ้ยจะได้กิน เอาถ้วยเดียวก็เอาละอ่ะ ไม่เอาหลายหรอก <coughs> เดี๋ยวใส่ขนมจีนนิดนึงก็ได้อ่ะ โอ้ยหยากหลาย ร้านค้าก็ไม่มีแถวนี้ซะด้วยสิต้องออกไปตรงปั๊มน้ำมันนู่น อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวใครมายุ่งมาได้ยินนะคะ อันนี้บ้านอยู่ในหลืบ เนี่ยที่ดิฉันใหม่เนี่ย เนี่ยบ้านดิฉันอยู่ในหลืบในรูนะ เออเอาแบบว่าไม่ชอบผู้คนพลุกพล่านไม่ชอบให้ใครมาสูงสิงนะคะ แต่มันก็ยังมี มันก็จังมี อืม <laughs> นี่คุณผู้ชมดูนะ โอ้โหน่าจะ ดิฉันว่ามันหล่นข้างนอกอะเยอะกว่านะ เอออ่ะใครอยากกินไหมฝีมือ เห็นฝีมือดิฉันไหม โอ้อยู่ใกล้กันนี่จะแบ่งไปให้ถ้วยนึงดูดิมันเยอะเกินเนี่ย แต่คุณต้องรอหน่อยนะเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการเฉาะ โอ้สวย สวยเนี่ยขายที่ใดน่ะ นะ อย่างแถวนี้ตำมะละกอมันก็ถ้าสั่งไลน์สั่งแก๊ปมันก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะ แต่ เหมือนกันต่างจังหวัดก็เหมือนกันถ้าสั่งไลน์สั่งแก๊ปนี่มันแพง แต่ว่าถ้าซื้อข้างนอกนี่สามสิบบาทเอง แต่แต่แต่ดิฉันไปอยู่ทางภาคอีสานนะนะเวลาเราสั่งบอกว่า ไม่เผ็ด นะคะไม่ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมากนี่คือแบบปากนี่ร้อนเผาเผาเลย โอ้นะคะโอ้ไม่เผ็ดนะคะว่างั้นตอนหลังมาก็เลยระบุเม็ดเลยนะคะจำนวนกี่เม็ดกี่เม็ดนะคะ แบบเผ็ดจนแบบว่ากินน้ำก็กินอะไรก็ไม่อยู่ดื่มนมก็ไม่อยู่นะ ตายแล้วคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวฉันจะให้ดูปริมาณ ได้แค่นี้ โอ้ยตายแล้วลกหมดแล้ว ได้แค่นี้เองคุณดู แค่นี้ก็พอนะกินคนเดียวใช่ไหม แล้วอันนี้ฉันจะเอาทำไงอ่ะ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เออเดี๋ยวเอาอีกนิดนึง แค่นี้แหละคุณผู้ชมเนี่ย อ่าเนี่ยนะ ก็แวะมาทักทายเฉยๆเดี๋ยววันนี้ตอนเย็น ดิฉันตอนบ่ายๆนี่แหละเดี๋ยวดิฉันจะลงสมการเก่าให้ก่อนนะคะหลักวิ่งบนเอ่อแล้วก็หลักร้อยแล้วก็หลักสิบเก่าเล่าใหม่ที่เขาเดินนะส่วนสมการอื่นเดี๋ยวดิฉันก็ค่อยคิดคิดมาฝากนะนะกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ยังคงติดตามแล้วก็รับชมกันนะ อ่ะคลิปนี้พูดอะไรไปบ้างนะคะอย่าถือสานะคะมันเป็นการเขาเรียกว่า entertain และ content เพราะฉะนั้นนะคะ คิดมากจะไปคิดนักสูนะชีวิตคนเฮามันก็มีแต่เอี้ย นะสูผ่านมาสูเจออย่างพ่อง เจอสปะสเปดปะลำปะเหลือนะสปะสเปดบะกุยเตดบะโอนะไออย่างบ่เคยหันก็หันหมดอะสูไออย่างบ่เคยปะเคยปบก็ปะปบหมดอะอืมเพราะฉะนั้น ชีวิตคนเฮามันก็ มีแต่เอี้ย นะเออ ใครเกลียดใครชังช่างเถิดใครชูใครเชิดช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาตัวเราร่มเย็นเป็นพอ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดก็พูดไปนะคุณผู้ชมเออ ดิฉันก็พูดไปงั้นแหละ เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดไงเมื่อก่อนก็ยังมีเรื่องของคอมเมนต์อะไรใช่ไหมพอลงบ่อยๆ แต่พัก พักหลังไม่มีไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้คิดถึงกันหรือเปล่า เออนะ เป็นยังไงสบายดีไหมไอ้คนคอมเมนต์น่ะ คอมเมนต์เชิง เชิงแบบ เขาเรียกว่าอะไร รุ่มเร่าร้อน อ่ะใครคอมเมนต์เชิงเร่าร้อนฝากความคิดถึงไปถึงด้วยนะคะขอให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกข์ปราศจากภัยนะคะอยู่ดีขอให้มีกำลังใจนะพบใครๆก็ขอให้รักใครเสมอ <laughs> นะคุณผู้ชมนะ โอ้ยอีแคซ่าเนี่ยมันบ้าบอนะสุดหรอว่าอันนั้น ทำคลิปทำให้มัน เครียดทำทำไมใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวฉันชิมก่อน หวาน นี่คุณผู้ชมนึกถึงสมัยตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ฉันเล่าให้ฟัง อันนี้สมัยละอ่อน สมัยละอ่อนเนี่ย จะเป็นคนที่แบบว่า บ่ค่อยได้อยู่บ้านตกเก่า แต่บ้านกับบ่ไก่จากที่ง่ายไปหรอก อยู่บ้านยายพ่อง อยู่บ้านป้าพ่อง ถามว่าอยากไปอยู่ก็ ก็บ่อยากหรอก เปิ้นให้ไปเขาก็ไป เนาะ ก็ไปอยู่บ้านยาย ก็จะมีต้นมะละกอต้นหนึ่งอยู่อยู่ตรงชาน ตอนแรกอ่ะ ก่อนที่บ้านมันจะแอปพรูฟผลนะ ก่อนที่บ้านจะถูกการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงนะ <laughs> บ้านก็จะเป็นแบบสมัยโบราณแบบว่า ตรงตรง ตรงไอ้ชานบ้านอ่ะ เขาเรียกว่าจาน จานคือห้องครัว ตรงจานอ่ะ มันก็จะเป็นเตาถ่าน ก็จะมีเตาตั้งอยู่แม่นบ่อ่า เป็นไม้นะ ตรงข้างหลังก็จะเป็นชานแบบกว้างๆลานไม้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น เราก็จะไปยืนตรงลานไม้แล้วก็สอยเอามะละกอลงมา แล้วก็ ตอนเป็นเด็กไม่มีอะไรกินเนาะ ตำมะละกอกินเองกับข้าว นะ หรือไม่ก็เอามะละกอสุกเนี่ยก็มาหั่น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 แต่ดิฉันไม่ชอบกินสุกเยอะ ดิฉันก็จะรอมันประมาณเนี้ยหรือหรือแดงกว่านี้นิดนึง ดิฉันก็จะเอามา พอเอามาเสร็จ ดิฉันก็จะเอามาปอกกิน กลายเป็นของเขาเรียกว่าเหมือนกับขนมไปนะคุณผู้ชม นี่แหละ เขาเรียกว่า เด็กชนบทนะคะ อืม ความชนบทมันก็ไม่ได้ชนบทขนาดนั้นนะคะ บางคนอ่ะ เปิ้นอยู่ในเมียงเนาะ เออ บางคนอ่ะ คนในเมียงมันก็หาดูถูกคน คนในเมียงอ่ะบางคนอ่ะมันก็หาดูถูกคนบ้านนอก นะ ขนาดตอนนี้ให้อยู่ในเมืองกรุงให้ยังบ่ดูถูกไผเลย เออ แต่หนาสู่ คนเฮาอ่ะ คนเราอ่ะ มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิตใจและรากเหง้าอันแก่นแท้ ดิฉันน่ะ ขนาดตอนนี้ดิฉันอยู่เมืองกรุงดิฉันยังไม่ดูถูกคนบ้านนอกคอกนาเลย อ่ะ ต่อให้ เนี่ย อ่ะ บ้านหลังนี้นะ จะบอกให้บ้านหลังนี้ เป็นของดิฉันเอง ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสามี ที่ตัวเอง เงินตัวเอง สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ไม่เกี่ยวกับใคร นะ เพราะฉะนั้นดิฉันพูดได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ดิฉันอยากจะบอกก็คือว่า คนบางคนอ่ะ อยู่ในเมืองไปหาดูถูกคนบ้านนอก ทั้งๆที่บางครั้งอ่ะเขาไม่รู้หรอกคนบ้านนอกมีสภาพเป็นอยู่ยังไง เขาก็มองคิดว่าโอ้อยู่บนดอย อัตคัดขัดสน มีแต่เพิง มีแต่อะไร ความจริงแล้วอ่ะ ว่าดิฉันเคยนะ เคยเคยเจอแบบนั้นนะ แล้วดิฉันก็คิดว่า โอ้โห อีปันล่มอีปันตาย เอ้ย อีน้องเขาว่าในใจเนาะ บ้านป่อแม่หากันใหญ่กว่านี้ก่อนนะกว้างกับกว้างลึกกว้างลึง เออ เขียงใจใส่สอยกระดูดีกว่านี้ก่อนนะถ้วยก็จัดงาม เออ บ้านคิงนี่ถ้วยนี่ยังกับหญิงกว่าอีหมาหมูหมูมีหมี่ฮะอีคายังหวานอีก <laughs> อันนี้เล่า อันนี้ถือว่ามาเล่านิทานให้ฟังนะ เออ จริงนะคุณผู้ชม ดิฉันเคยเจอแบบนี้แหละ ดิฉันเลยแบบว่า เออ คนเรานี่มันมีจริงๆนะ แบบว่า ถือ ถือทุกอย่าง คุณถือทุกอย่างแล้วคุณไม่ปล่อยอะ ดิฉันอะ ตอนนี้ต่อให้ดิฉันจะกลับไปอายุสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ ตอนนี้ดิฉันก็ไม่คิดที่จะมีลูกอีก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่เราเห็นเห็นกันอะ มันดูน่ากลัวมากกว่า แล้วจิตใจคนน่ะ มันก็ คนน่ะเนาะ ส่วนมากว่างั้นเถอะ แต่คนดีก็มีนะคะ ส่วนใหญ่คนดีก็คือ ก็ ก็มี อย่างคนดีฉันเจอเจออย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องของคนอื่นเขา เขาก็จะอยู่ของเขา มีอะไรเขาก็ช่วยเหลือแบ่งปันกัน มีน้ำใจช่วยดูเป็นหูเป็นตาอะไรให้กัน แค่นั้นน่ะ นั่นเนี่ยคือลักษณะของคนที่ดีมีน้ำใจ แต่คนที่แบบมีจิตใจที่แบบว่า มันดูเหมือนมีปมในตอน ตอนเด็กอะเนาะ อย่างเราอะถือว่าเรามีปมนะ แต่เราไม่ใช้ความมาเป็นปมอะไปละลานคนอื่น เราใช้ความเป็นปมของเราอะในการที่จะส่อง ส่องว่า เออ เนี่ยนะ คนเราอะกว่ามันจะเติบโตกว่ามันจะอะไรอะ มันต้องก้าวไปแค่ไหน ใครเจออะไรผ่านพ้นอะไรมาบ้าง บางครั้งอะ การที่ทำให้คนหนึ่งคนหล่อหลอมเป็นคนอีกแบบนึงอะ คือกับสิ่งที่เขาเจอมาใช่ไหมอ่ะ กับสิ่งที่เขาเจอมา สิ่งที่เจอกับความคิดในหัวใจที่แบบว่า ที่เขาประมวลผลออกมา คือบางคนอะ เกิดมาเจอในสิ่งเดียวกัน อย่างสมมุติคุณหรือใครๆก็ตาม เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เหมือนดิฉันตอนเด็ก อ่ะ ที่จะต้องมีไปทุ่งไปนา อ่ะ ปั่นอยากจักรยานเรียน รีดผ้าด้วยเตารีด อ่า จุดเทียนจุดตะเกียงนะคะ เนี่ย พอเราเล่าอย่างนี้ว่า ว่าบ้านเราอยู่บ้าน อยู่ชาวเขาชาวดอย ชาวเขาชาวดอยค่ะ อืม มึงอะกะ บ้านกูงามเอะ บ้านกูงาม เออ กูกอ บ้านหาจัดงามอ่ะเจ็บ้านหาบ้านป่อแม่หาก็จัดงามอ่ะ เออมันงามในสายตาคิงก็งามในสายตาหานี่แหละเออยังน้อยก็สะอาดสะอ้านน่ะหมดจดอืมแอร์ก็เย็นเสียบเย็นตุ้งตุ้งปุ่นอ่ะมึงเออน่าสู เออเขาก็จะได้อยู่บนดอยนะคะสิบอกเฮ้อเดี๋ยวนี้ฮะก็ไม่เป็นเซาปุงละเด้อเป็นตั้งเมินแล้วเนี่ย เป็นเป็นเซาปีแล้วใส่สัมมโนครัวเรียบร้อย อืม จ้า มาว่าฮะเป็นคนบ้านนอกคอกนาอยู่ อันเสาไห่อยู่อันบนดอยเสาไห่สาวนาอ่ะ มีจริงนะเสาไห่สาวนาดีอะแกไม่ให้มีนา เออดีกว่าบ่มีจักขืบอะกะ เออไปดูถูกเขาตัวเองมีกี่ขืบพะนะ แต่บ่ได้ <laughs> อันนี้ดิฉันไลฟ์แบบดิฉันไปเห็นช่องหนึ่งไงไอ้ผู้ชายเขาไลฟ์ไลฟ์ใน ติ๊กต็อก นะคะดิฉันไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาเขาก็เป็นคนเหนือเหมือนดิฉันนั่นแหละดิฉันก็จะบอกว่า <laughs> อ่ะจริงคุณ คนเราอ่ะ เกิดมาชีวิตใครก็ชีวิตมันเออไปดูถูกกันอะไรตัวเองเกิดมายังกะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบ้านก็ออกจอกเท่าเขานั่นแหละบ่เห็นใหญ่โตไม่ใช่มาดูถูก ป่านนั้นเนาะอืม แอะเออเขาก็มีอยู่แม่ <laughs> โอ้ นี่ดิ พูดนะถอยรถทีจอดรถเนี่ย ตีลังกาเลยตอนนั้นเนี่ยดิฉันเล่าให้ฟัง อันเนาะเขาก็กลับไปบ้านเนาะปีใหม่เขาก็ โอ้ยสมัยสมัยรถกันแรกละเขาก็ขี่รถเนาะไปกลับปีใหม่เขาก็กว่าบ้านเขามันกว้างเนาะสู่ เออสองไร่เขาก็ว่ามันกว้าง กลับรถจะกลับกรุงเทพอะเนี่ย กลับรถจะกลับกรุงเทพ ก็ถอยเลยหักม้วนเลยตีลังกาวงกว้างนะคะแบบว่ามั่นใจมากไม่ดูกระจกนะถอยลุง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  ตุ่ม อะไรรู้ไหม ชนหม้อโอ่ง <laughs> ชนตุ่มน้ำเจ้านะตุ่มน้ำที่มันเขาเรียกว่าใช้รองน้ำฝนน่ะไว้กินน่ะทั้งปีอ่ะ ตุ่มใหญ่มากเออนั่นแหละ ตุ่มน้ำไม่แตกค่ะ เพราะมันเป็นซีเมนต์อย่างดี อีที่แตกคือไฟท้ายค่ะได้เสีย <laughs> ได้เสียนะ ประกันก็มีแหละแต่ว่า นิดๆหน่อยๆก็เสียเอง อ่ะสับไปสับไปก็จะเยอะแล้วคุณผู้ชมอ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวจะลงเรียวให้ดู ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้มาว่ามาพูดมาจาให้ฟังนะเออใคร เชิญคอมเมนต์ได้เต็มที่นะคะ ไอ้ที่จะให้ จะให้โชว์หรือ จะให้บล็อกก็แล้วแต่วัตถุแล้วแต่ประสงค์ เหมือนบ้านเฮานี่นะ มันบอก อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพูดไปมากเว่นเวอนะคะ